เดี๋ยวเราไปดูที่ห่อด้วยถุงป้องกันแสง UV กันนะครับ ว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลเมื่อครบ 60 วันแล้วไป สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผม กำลังจะมาตัดฝรั่งกิมจูนะครับ ซึ่งผมได้ห่อไว้ก็ ครบ 60 วันแล้วนะครับสำหรับ การห่อฝรั่งในรุ่นนี้ก็ทยอยห่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทำกันภายในครอบครัวเรา ไม่ได้จ้างนะครับทยอยห่อกันวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้บางลูกเราก็ห่อแล้วก็ ครบกำหนดที่ 60 วันแล้วนะครับ แล้วทีนี้ ผมห่อไว้ก็มันจะมี2รูปแบบที่ผมได้ห่อไว้นะครับ ก็คือห่อแบบที่1ก็คือห่อโดยใช้ถุงปกตินะครับ ขนาด 6x14 นะครับ แล้วก็ ห่อซ้ำด้วยกระดาษนะครับ ผมใช้กระดาษ ที่เขาห่อข้าวมันไก่อะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือห่อด้วย ถุงพลาสติกป้องกันแสง UV นะครับ ซึ่งโดยที่เราไม่ต้องใช้ กระดาษห่อซ้ำนะครับ ทีนี้2รูปแบบนะครับ ผมก็ ห่อไปรวมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าการห่อ2รูปแบบนี้เมื่อผ่านไป60วันแล้ว ผลของฝรั่งกิมจู จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ระหว่างห่อด้วยกระดาษแล้วก็ไม่ใช้กระดาษนะครับ จะแตกต่างกันหรือไม่ยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe แล้วตามผมมาเลยครับไป ดูนี่ผมห่อด้วยกระดาษซ้ำอีกครั้งนะครับ ทุกคน ก็ถ้าดูจากข้างนอกมันก็ ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ เก็บได้แล้วนะครับ ลูกนี้ นี่คือห่อด้วย กระดาษนะครับห่อถุงพลาสติกแล้วก็ห่อด้วยกระดาษซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ครบ60วันแล้วนะครับ ก็สามารถตัดไปขายได้แล้วนะครับ ทุกคน ผิวก็จะประมาณนี้นะครับฝรั่งกิมจู ผมขออนุญาตตัดก่อนนะครับ นี่นะครับ ลูกโตมากเลยครับทุกคน น้ำหนักก็ใช้ได้นะ ครับ ตอนนี้เราต้องเลือกตัดนะครับ เพราะว่ามันเยอะบางลูกก็ ยังไม่ได้ขนาดนะครับ บางลูกก็ยังตัดไม่ได้นะครับทุกคน อันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ นี่ได้ทั้งสองลูกครับกิ่งนี้โอเค เดี๋ยวดูลูก ก็ใช้ได้นะ นี่ก็ได้นะครับ อันนี้ได้ทั้งสองลูกครับ เดี๋ยวครับ นี่นะครับ นี่คือห่อกับกระดาษนะครับ มันกระดาษซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ผลนะครับลูกก็สวยด้วยผิวดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ห่อด้วยถุงป้องกันแสง UV กันนะครับว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผลเมื่อครบ60วันแล้วไป นี่ก็เป็น โซนที่ผมใช้ถุงพลาสติกห่อโดยที่ ไม่ใช้กระดาษนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนที่ใช้ถุงพลาสติกอย่างเดียวเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เมื่อครบ60วันแล้ว การห่อโดยที่ไม่ใช้กระดาษในช่วงนี้ นะครับ ผลของฝรั่งจะ มีลักษณะยังไงบ้างนะครับ แกะกันเลยครับนี่ครับทุกคน นี่ผมไม่ใช้กระดาษนะครับแล้วก็ ใช้แค่ถุงป้องกันแสง UV อย่างเดียวนะครับในช่วงที่แดดไม่ได้ร้อนจัดนะครับช่วงนี้นี่ครับ ผลของเขาเมื่อครบ60วันนะครับประมาณ60วันนะ ได้ครับสวยอยู่ครับวันนี้ นี่นะครับทุกคนผมใช้ ถุงป้องกันแสง UV ห่อเขานะครับแล้วก็ครบ60วันก็ ผิวของเขาก็ได้ประมาณนี้นะครับก็สวยสวยอยู่นะครับ ส่วน ตรงนี้เป็นโซนที่ผมใช้กระดาษนะครับเดี๋ยวแกะมาดูกันนะครับ นี่นะครับก็ โอเคนะครับก็ตอนนี้มันก็ได้ประมาณนี้นะ ขนาดก็เท่ากันนะครับถ้าเปรียบเทียบแล้วมันก็ ผมว่าเหมือนกันนะมันก็ได้นะ ก็ขนาดของลูกก็ โอเคนะครับแล้วก็ ผิวก็เหมือนกันนะครับผิวก็สวยเหมือนกัน นะครับก็ถือว่า ผ่านทั้งสองอย่างนะครับผมว่าใช้ได้นะครับแต่ที่เราห่อด้วยถุงป้องกันแสง UV นะครับถ้าช่วงหน้าร้อนจัดนะครับหน้าแล้งหรือร้อนจัดเราอาจจะต้องใช้กระดาษซ้ำอีกครั้ง นี่ก็ห่อด้วยมีกระดาษห่อซ้ำส่วนนี่ใช้ถุงป้องกันแสง UV นะครับ สองแบบ ใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เพิ่งจะตัด ได้หนึ่งร่องนะครับนี่ก็เก็บมาได้หนึ่งร่องนะครับส่วนลูกที่ ยังเขาเรียกว่ายังพอจะไว้ได้เราก็ไว้ก่อนนะครับเพราะเราจะเอาไปขายปลีกเองในตลาดที่เราขายไข่ไก่อยู่นะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องตัดวันละเยอะนะครับขอแค่วันละเข่งนี้ก็พอ นะครับเดี๋ยวผมต้องขอไปตัดเพิ่มนะครับเพราะว่ายังอีก2ร่องที่เรายังไม่ได้ตัดนะ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปตัดฝรั่งต่อนะครับยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย